นั่งหน้า เดี๋ยวนั่งหน้าครับ
นั่งหน้า อ้วกแตกไปหนึ่งคนแล้วนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดชมวิวดอยอินทนนท์แล้วนะครับ เป็นจุดชมวิว น่าจะเป็นจุดเดียว เพราะว่าเขาบอกขึ้นไปแล้วมันจะไม่มีวิวแล้ว โอเคเดี๋ยว จะ พาไปดูวิวแล้วกัน ตอนนี้อากาศหนาวมาก เป็นไงมั่ง อากาศหนาวอ่ะ หมอก เริ่ม หมอกกำลังวิ่ง หมอกกำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้าย ข้างหลังนี่จะมีหมอกเต็มเลย เราก็ต้องขึ้นไปต่อ แต่ตอนนี้หนาวมากเลย หนาว ตะวัน ขึ้นแล้วนะครับ ตะวันขึ้นลับขอบฟ้า บนดอย อินทนนท์